สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูโอจะพาเด็กๆมาออกกำลังกายกันนะคะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกัน
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ่าเด็กๆคะเมื่อกี้เต้นไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันต่อดีกว่าอ่านิทานของคุณครูโอก็จะเป็นนิทานอ่าตัวอะไรในความฝันนะคะเด็กๆเห็นตัวอะไรนอนอยู่คะ ตัวกระต่ายใช่ไหมคะครูเอื้อมอ่าเป็นกระต่ายนะ
ใช่ค่ะ
มาฟังกันดีกว่าค่ำคืนมืดมิดเจ้ากระต่ายปุกปุยก็เดินออกไปข้างนอก นอนละเมอเดินออกไปข้างนอกปุกปุยเขาหลับตาหรือลืมตาคะเด็กๆคะ หลับตาอยู่ใช่ไหมแปลว่ากระต่ายนอนนอนต้องนอนตอนกลางคืนใช่ไหมคะเรามาดูกันดีกว่าในความฝันปุกปุยวิ่งไล่จับหิ่งห้อยแสงวิบวับเลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหิ่งห้อยมีกี่ตัวคะนับสิคะหนึ่งสองสามหิ่งห้อยมีสามตัวทันใดนั้นปุกปุยก็เดินต่อไปไปเจออะไรก็ไม่รู้โดน ล้มลงไปโคม เอ๊ะ เจ็บจังเลย ตัวอะไรนะเนี่ย อืม ปุกปุยก็ล้มลงไป ตัวนิ่มๆค่ะครูเอื้อมขายาว เอ๊ะ เป็นงูหรือเปล่านะ เป็นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า ไม่ใช่งู เอ๊ะ มีเขี้ยวด้วยนะคะ คุณครูเอื้อมขาดูมีเขี้ยวด้วยนะ
มีเขี้ยวด้วย
เป็นตัวใหญ่ๆด้วยยาวๆ เป็นหมูป่าหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว มีหูใหญ่ๆด้วย เป็นหมีหรือเปล่าคะครูเอื้อมขา ไม่ใช่หมีหรอ
ไม่ใช่
อ้าว มีพุงนิ่มๆด้วย
ไม่ใช่
เป็นฮิปโปหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นะคะ
อ้าว ไม่ใช่ฮิปโป เอ๊ะ แต่มีหางเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลย เป็นกวางหรือเปล่าคะครูเอื้อมขา
ไม่ใช่เหมือนกัน
ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าทันใดนั้น หางของเจ้าตัวนั้นก็สะบัดไปโดนหน้าของปุกปุย ปุกปุยก็ลืมตาขึ้นมา โอ้ คุณครูเอื้อมขารู้ไหม เขามีงวงด้วย มีงวง มีงา
อืม
มีหางยาวๆ มีตัวโตๆ ต้องเป็นตัวอะไรคะครูเอื้อมคะ
ช้างหรือเปล่าคะครูโอ
เอ๊ะช้างเก่งมากเลยค่ะคุณครูเอื้อม เป็นช้างตัวโตๆ ช้างกับกระต่าย ตัวไหนใหญ่กว่ากันคะครูเอื้อมคะ
ช้างค่ะ
ช้าง แล้วตัวไหนตัวเล็กคะ
กระต่ายค่ะครูโอ
อ่าเก่งมากเลย ปุกปุยก็ไปเจอช้างใช่ไหมคะแล้วช้างน้อยก็พาปุกปุยกลับไปที่บ้าน
ค่ะ
เย้ จบแล้ว บ๊ายบาย ต่อไปก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ เมื่อกี้เด็กๆ ฟังเรื่องนิทานไปแล้ว เต้นไปแล้ว เต้นก็เป็นกลางวันพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ เอ๊ะ พระอาทิตย์ตรงนี้เลย แล้วเมื่อกี้เรานิทานไปแล้วเป็นกลางคืน เป็นการนอนหลับฝันดีใช่ไหมคะ คุณครูโอจะให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม ดูคุณครูโอระบายก่อนนะ เด็กๆเอาไประบายได้เลย ดูก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ ซันพระอาทิตย์ อันนี้คือมูนพระจันทร์ เด็กๆไประบายกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งวิดีโอมาให้คุณครูโอดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย